เอานี่ไปเถอะนะ อุ่นขึ้นไหมล่ะ เร็วเข้ารีบไปกันได้แล้ว กลับบ้านของพวกเรา
เธอกลับบ้านกัน
もう一度立ち上がれ守れ一つの命絶やさぬより。
สุดท้ายแล้วคนที่ช่วยก็เป็นคิวเก้น่ะ
แต่ก็เพราะคุณไซโตะพยายามด้วยล่ะค่ะ
เออ
ราราราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์จ้า
言い換えれば、他のよにんにできることは、ミクにもできるということだ。一人ができることは全員できる。そしてミク、お前も、全員がひゃくてんの潜在能力を持っていると、俺は信じている。
นี่ครับ
เอ๊ะ อะอะไรอะ
อะไรนะเหรอก็ให้ขี่คอไง
หา
ก็เพราะสภาพแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ได้จริงไหม ไหนต้องเอาถุงเท้าพวกนั้นไปล้างอีกเลยจะให้ขี่คอไปถึงที่ล้างยังไงล่ะครับ
เออ
ถ้าเอะอะมากๆอาจจะมีคนเห็นก็ได้นะ
เออ เออ
คนงี่เง่านะเธอต่างหากยายบ้า
อะไรเล่า
จะไปท้าทายพวกนั้นทำซากอะไรกันเนี่ย เราไม่ได้อยู่ในห้องชมรมนะ แล้วฉันเองก็คอยดูแลเธอได้ตลอดเวลาซะที่ไหนกันน่ะ
เฮ้ยหนวกหูน่ะไว้ตอนนั้นค่อยว่ากันอีกทีสิมันไม่เกี่ยวอะไรกับคนอากาศสักหน่อย
มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงกันเล่า
โถ่เอ้ยเข้าใจแล้วนะต่อไปจะระวังก็แล้วกันเพิ่งเคยเจอเด็กผู้ชายที่อายุเท่ากันแล้วกล้าโกรธกล้าว่าเรานี่แหละ
ฮะ
ฮะ ว วันนี้ขอบใจมากนะ คือหลายๆอย่างเลย ไว้วันหลังไปกันอีกนะ อยากจะลองเล่นที่ทะเลเทียมสักหน่อยนะ
あの、大丈夫ですか？
ฉันจะฆ่าน้องสาวของตัวเองได้ยังไงกันล่ะ แต่ว่า คำสั่งของจีสโตะฉันถือเป็นเด็ดขาด เพราะว่า
แย่แล้วถ้าเป็นแบบนี้วากิวเรียวคง หัวหน้าไม่ได้นะครับ
ถ้าเข้าไปตอนนี้แค่หนึ่งนาทีก็เสียชีวิตได้เลยนะคะ
ตั้งแต่วันนั้น ชีวิตของจีสโตะ ก็สำคัญกว่าชีวิตของฉันแล้วล่ะ
เจ้าก็คือโจรสลัดมังกี้ดีลูฟี่อย่างนั้นสินะเหนียว
อ๋อใช่แล้วจ้ายายรู้จักฉันด้วยงั้นเหรอ
ดูซะหนังสือพิมพ์เขียนว่าสองสามวันก่อนเจ้าเด็กนี่น่ะขึ้นไปที่หมู่เกาะชาบอนดี้ที่อยู่ไม่ไกลจากศูนย์กลางแล้วก็อัดพวกมังกรฟ้าซะปลิวเลย
เรื่องของเจ้ามังกรฟ้านั่นน่ะฉันไม่เสียใจแล้วนะ
เรื่องที่ต่อต้านมังกรฟ้าเป็นความจริงเหรอ
หืม อืม
ยังมี คนโง่ขนาดนี้ เหลืออยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอคนที่ท้าทายอำนาจฟ้าโดยไม่ห่วงชีวิตตัวเอง ถ้าเกิดว่าตอนนั้น ไม่ได้เจ้าช่วยบังที่หลังของโซเนียให้แล้วก็ พวกเราก็คงจะ ไม่สามารถอยู่ที่เกาะนี้ต่อไปได้แน่
แต่นานมากแล้วนะเหนียวที่เจ้าไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมาตรงๆนั้นเหนียว
เจ้าน่ะ
ฮะ
รังเกียจหรือเปล่าที่รู้ว่าเราเคยเป็นทาส
หา ฮะ เฮ้ย พูดเรื่องอะไรของเธอเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าฉันน่ะเกลียดพวกมังกรฟ้าจะตาย
เราชักถูกใจเจ้าแล้วล่ะ อีกเรื่องที่เจ้าเคยเอ่ยปากขอไว้น่ะ เราจะช่วยบอกที่ที่จะไปมาสิเราจะให้ยืมเรือ
พูดจริงเหรอ
น่ะ ยังเฉยลุกสิ เฮ้ยลุกสิวะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมทำไมทำไมเราถึงทำแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ
ไม่แค้นบ้างเลยเหรอใช่ไหมล่ะนายจะไปแค้นหมอนั่นได้ยังไง ถึงคนที่ลงมือฆ่านายจะเป็นหมอนั่นแต่คนที่เป็นต้นเหตุคือฉันนี่เองที่นายตายก็เพราะฉันจริงไหมล่ะ
เอองั้นเหรอ เพราะฉันเข้าไปปกป้องเธอจนตายเองเธอเลยโทษตัวเองมาตลอด
ทำไมล่ะ ทำไมล่ะทำไมตอนนั้นถึงต้องช่วยฉันด้วย
ผิดแล้วไม่ใช่ความผิดเธอสักหน่อย
ผิดตรงไหนล่ะถ้าหากตอนนั้นฉันไม่ได้นั่งเขียนหนังสือแล้วก็นายก็คง
ไม่ใช่นะไม่ใช่เลย ฟังที่ฉันพูดบ้างสิ
เป็นเพราะฉันเองมันเป็นเพราะฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพราะฉัน
โถ่เอ้ยอย่าคนพูดไม่รู้เรื่อง เพราะงั้น ขอร้องละ เลิกร้องไห้สักทีเถอะ
アルトリアさん。
聖一。
何してるんですか？
なあ、聖一。俺は本当にいらない人間じゃないのか。
さっきのみんなの顔見たでしょ。全員アルトリアさんが大好きですよ。
よかったですわ。そうか。
大丈夫ですよ。不安に思うなら俺がアルトリアさんのそばにいます。いつまでもあなたが安心できるまで、あなたが心から笑顔になれるその日まで、俺はあなたのそばにずっといます。
ดีจังเลยเนอะได้กินไอศครีมร่วมกับทุกคนแบบนั้น
เออคือ ผมไม่เอานี่แล้วครับ ผมให้
เอ๊ะ ให้งั้นเหรอ ให้ขยะแบบนี้หมายความว่ายังไงกันนะ ไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอ
ยอมมอบใจมาซะดีๆต้องเป็นจำเลยของฉันคนนี้ตลอด ไป